วันนี้ได้ถือโอกาสได้สนทนา ธรรมทั้งหลายกับท่านทั้งหลายว่า การการบรรพชาอุปสมบทนี้เป็นเป็นถือเป็นประเพณีแล้วก็ธรรมเนียมมาตั้งแต่ช้านาน การบรรพชาเนี่ยกว่าจะเป็นพระภิกษุได้เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา ทำไมถึงถึงเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าการบรรพชาอุปสมบทเนี่ยมันต้องเตรียมการ แล้วก็มีหลายๆอย่างหลายสิ่งประการ เพราะว่าการจะบวชพระแต่ละรูปเนี่ย มันต้องผ่านขั้นตอน โดยเฉพาะขั้นตอนที่จะต้องกลั่นกรองโดยพระอุปัชฌาย์เนี่ย ถือเรื่องเป็นสำคัญก่อนที่จะบวชให้กับคนอื่นดังนั้น วันนี้ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีของพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะ วัดกลางเราเนี่ยมีสามเณร หนึ่งรูปที่มีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์เต็ม นั้นในฐานะที่อาตมาภาพหรือว่าเป็นเจ้าวาดเนี่ย ก็ต้องถือโอกาสเหล่านี้ได้เชิญชวนท่านทั้งหลายได้ อุปสมบท เพื่อให้เขาเหล่านี้ได้เจริญเติบโตในพระพุทธศาสนา เป็นรากเหง้าแล้วก็เป็น ที่ เคารพบูชาของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย การที่จะให้พระภิกษุหรือ ที่ได้รับการอุปสมบทเป็นพระที่ดีนะก็ต้องผ่านกระบวนการหลายๆอย่าง ไม่ว่า ลูกผู้ดียากจนยังไง เห็นใจยังไงเราก็ถือว่า ท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่จะต้อง สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงอธิบายโยมว่าทำไม การบรรพชาอุปสมบทแต่ละครั้งเนี่ย ท่านอุปัชฌาย์ท่านจะดูแล้วก็กลั่นกรอง เราก็เห็นสมควรว่าสามเณรรูปนี้ เหมาะสมที่จะได้รับการอุปสมบทในเบื้องต้นต่อไป ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แก่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ เชิญชวนแล้วก็มาอนุโมทนาร่วมกันแม้ บุญเหล่านี้จะไม่ได้จัดยิ่งใหญ่ จะไม่ได้ จัดให้หรูหราแต่เราก็แฝงไปด้วยบุญกุศลที่เราจะได้ร่วมอนุโมทนา แม้กระทั่งคนที่มาร่วม ในการอุปสมบทก็อนุโมทนาแล้วก็ท่านทั้งหลายที่รับฟังหรือติดตามใน ช่องทางเพจของวัดเนี่ย ก็จะอนุโมทนา ในบุญกุศลด้วยในนามคณะสงฆ์ก็ดีในนามศรัทธาเจ้าภาพก็ดี ในนามพุทธศาสนิกชนก็ดีก็ขอ อนุโมทนา จิตกุศลในครั้งนี้ จงเป็นพลังแล้วก็เป็นการกุศลร่วมกัน ในการที่จะให้ พระภิกษุเหล่านี้ได้เป็นศาสนทายาทที่ดีสืบไปก็ ขอ อนุโมทนากับบุญกับทุกๆท่านอย่างยิ่งโดยเฉพาะท่านที่เป็นเจ้าภาพ